วันนี้ลูกบ่าวอยากกินข้าวมันไก่ค่ะทุกคน ฉันก็จัดแจงทำให้ลูกและเธอ ล้างไก่เสร็จฉันก็เอามานึ่งนะคะ สูตรของฉันนั่นเธอ เอามานึ่ง ทีนี้ก็ทำน้ำซุปเตรียมรอนะคะ น้ำซุปก็คือน้ำซุปเลยนะคะทุกคน ไม่ใช่น้ำต้มไก่นะ ใส่กระดูกไก่กับฟักนะคะ น้ำซุปของเราสองอย่าง ที่เหลือก็ปรุงรสตามชอบ ในส่วนที่บดนี่ก็คือจะบดหุงข้าวมันนะคะ ก็ใส่เป็นหัวเทียม ขิง รากผักชี น้ำตาล เกลือ นมสดนะคะ แล้วก็ปั่นบดเลยค่ะ บดเครื่องหุงข้าวเสร็จเราก็เอาน้ำนึ่งไก่แต่แก่เดียวนะคะ ก็ตวงไว้นะคะ น้ำมันที่ใช้ใส่ในข้าวก็เป็นน้ำมันรำข้าวนะทุกคน ข้าวสาร 5 ถ้วย เราก็ใส่น้ำลงไป 5 ถ้วยค่ะ เวลาหุงเราก็ปรุงรสเสร็จในตอนที่ปั่นแล้วนะทุกคน ก็นี่เอาข้าวไปหุงอ่ะ เราคนสักนิดหน่อยพอเข้าเครื่องกันทุกคน ทีนี้ก็หุงข้าวปกติได้เลยค่ะ เราก็นึ่งไก่ต่อนะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้นึ่งตับลงไป เพราะว่าน้ำตับเขาจะขุ่นนะ เราก็เลยนึ่งทีหลัง ทีนี้ก็มาทิ่มเครื่องนะคะ สำหรับหมักไก่ ทำสูตรไก่ทอดให้ลูกเด็กเดียวก็ใส่รากผักชีกับหัวเทียมเนาะ แล้วก็ใช้เป็นพริกไทยบดละเอียด ใส่เกลือนะคะทุกคน ซีอิ๊วขาว 2 ช้อน สะโพกไก่นี่สามชิ้นนะคะทุกคน เวลาแล่ก็ทำให้มันบานๆ นั่นนะ เวลาปรุงรสนะคะ ปรุงรสเสร็จเราก็ใส่แป้งทอดกรอบกับน้ำเย็นจัดนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้า พอเห็นว่าแป้งสมกับไก่เข้าเครื่องพอดีทุกคน แล้วก็โรยงาขาวนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรที่สามารถทำขายได้แล้วก็กินหรอยด้วย ขั้นตอนสุดท้ายมาทำน้ำจิ้มข้าวมันไก่กันค่ะหมู่เธอ เราก็ใส่ไปหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะ หลักๆ ก็ใส่ขิง ใส่หัวเทียม ใส่ดีปลีนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อย เต้าเจี้ยว น้ำตาล แป้งหวาน น้ำเปล่านะคะทุกคน แล้วก็บดเลยค่ะ แล้วเราก็เอามาปรุงรสเพิ่มด้วยซีอิ๊วขาวกับซีอิ๊วดำนะคะทุกคน เมื่อกี้ชิมแล้วมะนาวรู้สึกว่าไม่ค่อย
ชิมหน่อย
ถึงความเปรี้ยวนะ ก็เลยใส่ไปอีกฝาหนึ่งนะคะ นี่ก็คือหน้าตาน้ำจิ้มข้าวมันไก่ เดี๋ยวจะลงสูตรละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนะหมู่เธอ ทำเสร็จนะคะ เราก็รีบจัดใส่จานเลยค่ะ แต่เดี๋ยวป้าป้ามันต้องกินข้าวเที่ยงเนาะ เพราะว่าแขกไปทำงานนั่นเธอ ถึงข้าวมันไก่ฉันนะเธอ ฉันบอกเลยว่าฉันชอบกินเครื่องในมาก ฉันก็เลยกินวันเที่ยงอะ ข้าวมันไก่ใส่เครื่องในก่อนหนึ่งมื้อ
มาม่าครับ แม่หิวข้าวมากเลยครับ
พอลูกกลับมาจากโรงเรียน ของลูกคือข้าวมันไก่ทอดค่ะทุกคน มาทอดไก่ให้ลูกบ่าวกันเธอ ฉันหมักไว้แล้วใช่ไหม หมักไว้ประมาณ 3 ชั่วโมงเหลือ เราก็ใช้น้ำมันท่วมๆ แล้วก็นำมาทอดนะคะ ก็บอกเลยว่าสูตรนี้ไม่ติดกระทะนะคะ ทอดออกมาคือเสียงกรอบ ยิ่งได้กินร้อนๆ คือแบบหรอยอะเธอ เสร็จพร้อมทานค่ะทุกคน ข้าวมันไก่ร้อนๆ ไก่จุกๆ เต็มๆ แน่นๆ เลยค่ะ เรียกลูกบ่าวมากินข้าวเนาะ
มาม่าครับ ขอบคุณครับ